สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็น ราดหน้าหมูนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่า ก็ใช้เป็นผักที่เรามีที่นี่แทนนะคะ ก็เป็นผัก กะหล่ำนะคะ สีม่วงแล้วก็ สีขาวนะคะ สีเขียวนะคะ แล้วก็ผัก กาดขาวค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นที่จะไปชมกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเจ๊ปุยด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนวันนี้เราทำราดหน้าหมูนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะผัก นะคะผัก ก็จะมี นี่ ผักกาดขาวนะคะ แล้วก็กะหล่ำขาวแล้วก็นี่ก็เป็นกะหล่ำม่วงนะคะ มีเส้นบุกค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็นหมูหมักนะคะปุยหมักกับไข่ไว้จะทำเป็นน้ำข้นๆนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็น แป้งข้าวโพดนะคะ ละลายน้ำนะคะ ปุยไม่มีแป้งมันนะคะ แล้วก็เต้าเจี้ยว ซอสหอยแล้วก็ซีอิ๊วดำผงปรุงรสนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เรามาผัดเส้นบุกกันเลยนะคะ ปุยก็จะใส่ เดี๋ยวลดไฟลงอีกค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงค่ะ อันนี้ไม่ต้องผัดนานนะคะ แค่นี้ก็ใช้ได้ค่ะ มันก็จะไม่มีสีสันมากมายนะคะ เดี๋ยวลองใส่อีกนิดก่อน ได้แค่นี้ค่ะทุกคน เพราะเป็นเส้นบุกนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นต่อเลยค่ะ เดี๋ยวปุยจะใส่หมูลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราก็ เอาหมูมาผัดแบบนี้นะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็ รอให้หมูสุกก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคนหมูก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักลงไปเลย เดี๋ยวเราค่อยใส่น้ำตามนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆ แล้วเราก็จะมาผัดผัก ให้สุกนะคะ แล้วเราจะมาปรุงรสชาติกันนะคะ ใครจะทำยังไงก็ แล้วแต่ค่ะ ไม่มี สูตรตายตัวนะคะสำหรับ ปุย ก็ ทำไปเรื่อยๆ นึกอยากทำยังไงก็ทำนะคะ เพราะว่าเราทำทานเองนะคะ ไม่ได้ทำขายนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราให้ผักสุกก่อนค่ะ นี่ค่ะ ผักก็เริ่มสุกเราก็ใส่น้ำกันเลยนะคะเพื่อนๆ น้ำเยอะนิดนึง นี่ค่ะ ปุยก็จะปรุงรสชาติไปเลยนะคะ น้ำมันหอยค่ะ อันนี้ก็ตามใจชอบค่ะ ผงปรุงรสไป2ช้อน เล็กๆ แล้วก็เต้าเจี้ยวนะคะ เพิ่มสีสันด้วย ซีอิ๊วดำ ผัดคลุกเคล้ารอเดือดนะคะ นี่ ราดหน้าค่ะเพื่อนๆราดหน้าหมูนะคะวันนี้ค่ะ ค่ะ นี่น้ำก็เริ่มเดือดปุดๆแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ แป้งข้าวโพดที่เราละลายไว้เลยนะคะว่า จะออกมาเป็นยังไงนะคะ ปุยเพิ่งใช้แป้งข้าวโพดเป็นครั้งแรกนะคะ ก็รอดูแล้วกัน ก็อาจจะไม่เหนียวมากแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะทานได้เหมือนกัน นี่ค่ะ ก็เป็นราดหน้านะคะเพื่อนๆ ราดหน้าหมูค่ะ สิ่งสำคัญก็คือ เราไม่จำเป็นต้องใช้แต่ผักคะน้าก็ได้นะคะราดหน้าก็ขึ้นชื่อว่าราดหน้าก็ต้องใช้ผักคะน้าแต่ว่า เราปรับเอาค่ะเรามีผักอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว รสชาติก็ใช้ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคน น้ำราดหน้าของเราก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะวันนี้เรามา ทานราดหน้าหมูกันนะคะ นี่แล้วก็นี่ก็เป็นเส้นค่ะ สำหรับคลิปนี้ปุยก็เอา ราดหน้าหมูมาฝากนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ